ก็ประกาศราคาเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Infinix Zero 8i ราคาวางจำหน่ายจะอยู่ที่ 6,590 บาท ราคานี้ถือว่าถูกและคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ และที่ณเดชน์ได้ข่าวมาอีกก็คือจะมี Flash Sale ราคาพิเศษ จะมีเพียง 3 วันเท่านั้นนะครับ ฟังดีๆนะ จะมีวันที่ 6 วันที่ 8 และวันที่ 10 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ราคา Flash Sale ที่ณเดชน์ได้ข่าวมาจะอยู่ที่ 5,913 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆ ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอ เราสามารถกดรับคูปองส่วนลดของร้านที่เราจะซื้อนะครับ จะลดไปอีก 10% หักลบไปทั้งหมดแล้วจะเหลือราคาอยู่ที่ 5,338 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกมาก มาดูกัน CPU Mediatek Helio G90T มีเทคโนโลยีระบายความร้อน Liquid Cooling Technology RAM 8 GB ROM 128 GB หน้าจอแบบ Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz TOUCH Sampling Rate 180 Hz มีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ กล้องหลัง 4 ตัว กล้องหลักความละเอียด 48 ล้าน กล้องหน้าคู่ 2 ตัว จะซื้อได้ในราคา 5,338 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกและคุ้มค่ามากๆ และถ้าพลาด Flash Sale ราคาพิเศษนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าใครต้องการจะหาซื้อมือถือใหม่อยู่แล้ว แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ Infinix Zero 8i เมื่อรู้ราคาวางจำหน่ายและราคา Flash Sale แล้ว เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันต่อนะครับว่า Infinix Zero 8i จะทำอะไรได้บ้าง เปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ จาก RAM 8 GB จะเหลือให้เราใช้งานอยู่ที่ 5.71 GB พื้นที่เก็บข้อมูล 128 GB จะเหลือพื้นที่ให้เราใช้งานได้ 117 GB การโทรสามารถตั้งค่าปุ่มโทรด่วนได้นะครับ Infinix Zero 8i จะรองรับสัญญาณ Wi-Fi อยู่ 2 คลื่นนะครับ ก็คือคลื่น 2.4 GHz และก็คลื่น 5 GHz สามารถแชร์ Hotspot ส่วนบุคคลได้ด้วยนะครับ สำหรับ Dark Mode หรือธีมมืดก็ยังมีให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ แอปบันทึกหน้าจอที่มากับตัวเครื่องก็ยังมีให้ใช้งานอยู่ตามปกติเลยนะครับ สามารถตั้งค่าแบบบันทึกหน้าจอแบบไม่มีเสียงได้ แล้วก็บันทึกหน้าจอแบบมีเสียงก็ได้นะครับ ส่วนการบันทึกหน้าจอแบบใช้เสียงของระบบตอนนี้จะยังไม่มีนะครับ สามารถเปิด 2 หน้าจอได้ อัตราส่วนจะแบ่งครึ่งต่อครึ่งนะครับ หรือ 1 ต่อ 1 ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ถ้าต้องการเปิดอัตราส่วนแบบ 1:3 หรือ 2:3 ในแนวตั้งก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่า โทรศัพท์ของฉัน หมายเลขบิล กด 7 ครั้งเพื่อเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วมาที่ระบบ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้เลื่อนหาความกว้างที่เล็กที่สุด 360 dp ให้เราเปลี่ยนเป็น 399 นะครับ แล้วกดตกลง เดี๋ยวมาทดสอบเข้าดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะสามารถเลื่อนได้ ส่วนแนวตั้งจะยังไม่สามารถเลื่อนได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถดู YouTube ความละเอียดสูงสุด 1080p 60 frame rate แบบ HDR ได้นะครับ สามารถขยายหน้าจอตอนดู YouTube ได้ สำหรับ Netflix นะครับ จะยังไม่สามารถดูความละเอียดแบบ HD ได้นะครับ สำหรับเรื่องของระบบเสียงนะครับ ลำโพงจะเป็นตัวเดียวนะครับ แล้วก็ยังรองรับระบบเสียง DTS อยู่นะครับ เสียงลำโพงดังดีนะครับ แต่เสียงจะออกแหลมไปหน่อยเท่านั้นเอง
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go.
ROM ของ Infinix Zero 8i จะเป็นแบบ UFS 2.1 นะครับ มาดูในส่วนของคะแนน AnTuTu นะครับ คะแนนที่ test ได้จะอยู่ที่ประมาณ 289,000 นะครับ ในส่วนของคะแนนอื่นๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Multitouch Test จะได้อยู่ที่ 5 จุดนะครับ การทัชถือว่าไหลลื่นไม่มีปัญหานะครับ กดปุ๊บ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 ติดตลอด มาดูในส่วนของคะแนนของ Geekbench 5 นะครับ คะแนนที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของการทดสอบ AIDA 64 นะครับ System CPU Display ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู CPU Z กันต่อเลย มาดูในส่วนของ Sensor Box นะครับ ตัวนี้ก็จะมีครบเลยนะครับ Accelerometer Light Sensor เข็มทิศ Proximity Sensor Gyroscope Sound Sensor Magnetic Sensor ส่วนตัววัดอุณหภูมิแล้วก็ตัววัดความดันจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตรา refresh หน้าจอกันนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้ตั้ง 90 Hz 60 Hz หรือให้ระบบสลับอัตโนมัติ ถ้าเราตั้งค่าไว้ 90 Hz แบตเตอรี่ก็จะลดลงเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบลองเข้า Facebook นะครับ นี่เวลาเลื่อนๆนะครับ ลองเร็วๆนะ เลื่อนช้าๆ จริงๆถ้าไม่ได้ดูผ่านคลิปนะครับ จอจะดู smooth มาก ดูนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ TikTok นะครับ
มนุษย์เรามี คนเดียวเท่านั้น มีเธอแล้วก็ต้องมีฉันไม่อยากให้หนูนั้นไปกับใคร
ในส่วนของ Smart Panel ก็ยังมีให้ใช้งานอยู่นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะเปิดหรือปิดการใช้งานนี้ แต่ณเดแนะนำอยากให้ใช้งานในส่วนนี้นะครับ มันก็จะดูสะดวกสบายดีนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าในส่วนนี้ใช้งานยังไง เดี๋ยวณเดจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมากดดูกันอีกที มาดูในส่วนของการแคปหน้าจอนะครับ ก็สามารถทำได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นกดปุ่มลดเสียงกับปุ่มปิดเปิดเครื่องพร้อมกันนะครับ หรือจะใช้แบบ 3 นิ้ว หรือจะใช้จากคำสั่งของ Smart Panel ก็จะมีตรงนี้นะครับ ภาพหน้าจอ หรือว่าจะใช้จากศูนย์เมนูทางลัดก็ได้นะครับ ตรงนี้ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเรากดแก้ไข มันจะมีตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ในส่วนนี้จะทำให้เวลาเราแคปหน้าจอนะครับ ก็จะได้ภาพที่ดูสวยงาม แล้วก็ดูแปลกแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับ ในส่วนของโหมด Xcode โหมด Bookmark และโหมด Thunderback ตอนนี้จะยังไม่มีนะครับ คิดว่าในส่วนนี้อาจจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ในอนาคต ก็ไม่น่าจะกังวลนะครับ ในส่วนของการนำทางระบบนะครับ ถ้าปกติก็จะเป็นแบบว่ามีปุ่มด้านล่าง 3 ตัวนะครับ เราก็สามารถสลับปุ่มได้นะครับ ถ้าใครต้องการสลับปุ่ม ดูนะครับ หรือถ้าไม่ถนัดแล้วนะครับโดยปกติณเดชน์จะแนะนำให้ใช้การนำทางรูปแบบหลายเส้น ก็คือใช้นิ้วเลื่อน มันก็จะดูสะดวกสบายดีนะครับแล้วก็จะไม่มีปุ่มมาเกะกะตรงด้านล่างของตัวเครื่องด้วยนะครับ ถ้าเราใช้งานครั้งแรกระบบก็จะสอนเรานะครับว่ามันต้องปัดซ้ายปัดขวาหมายถึงอะไรปัดค้างไว้หมายถึงเปิดใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการสแกนนิ้วนะครับ สำหรับการสแกนลายนิ้วมือสามารถเพิ่มได้สูงสุด5ลายนิ้วมือนะครับเรามาทดสอบกันนะครับแต่จึ๊บ ถือว่าการสแกนลายนิ้วมือก็ยังเร็วเหมือนเดิมนะครับ มาดูในส่วนของการสแกนใบหน้ากันบ้างนะครับ เดี๋ยวณเดชน์จะใช้นิ้วที่ไม่ได้ทำการสแกนนะครับทำการทดสอบดูตรงข้างบนนะครับจะมีรูปเหมือนดวงตานะครับตรงนี้ โอ้โห ถือว่าสแกนเร็วเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ในส่วนของเรื่องการชาร์จแบตนะครับถือว่าชาร์จได้เร็วมากเลยนะครับแบตของ Infinix Zero 8i จะมีอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ณเดชน์ได้ทำการทดสอบชาร์จนะครับแบบปิดเครื่องแล้วก็แบบเปิดเครื่องด้วยนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับบางยี่ห้อแบตเท่ากันนะครับ 4,500 มิลลิแอมป์แล้วก็มีระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์เหมือนกันนะครับโดยส่วนใหญ่จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งในส่วนนี้ Infinix Zero 8i ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมก็ถือว่าทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับสามารถปรับความละเอียดสูงสุดได้หลายๆเกมแล้วก็เล่นได้สบายเลยเกมหนักๆถ้าเราปรับกลางก็ถือว่าไหลลื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าจากที่ณเดชน์ได้ทำการทดสอบมาหลายๆเกมนะครับตอนแรกก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมระบบเกมทำได้ดีกว่ายี่ห้ออื่นที่ใช้ CPU Mediatek Helio G90T เหมือนกันพอหาข้อมูลก็ไปเจอว่า Infinix Zero 8i ตัวนี้จะมีระบบที่ชื่อว่า Infinix Darlink 1.0 ซึ่งจะเป็น AI อัจฉริยะเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทางค่ายนะครับที่จะช่วยพัฒนาระบบการแสดงผลกราฟิกความไวของหน้าจอสัมผัสและการเพิ่มประสิทธิภาพการโหลดข้อมูลถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากจะหาข้อมูลที่เน้นเกี่ยวกับการเล่นเกม Infinix Zero 8i ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอย่างมากเลยนะครับและถ้าจะให้เปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นแบบพูดกันตรงๆเลยนะครับณเดชน์ก็จะบอกว่า Infinix Zero 8i จะอยู่ในระดับเดียวกันกับ Redmi Note 9s นะครับของทาง Xiaomi ที่เปิดตัวไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาจากในส่วนของเรื่องราคานะครับความคุ้มค่าความแรงต่างๆรวมถึงเรื่องกล้องเรียกว่าอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับดีเหมือนกันทั้งคู่เลย Infinix Zero 8i จะมีในส่วนของ Magic Button อยู่นะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ เดี๋ยวณเดชจะตั้งให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้ณเดชจะเอาปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ มาเพิ่มในส่วนของปุ่มยิงนะครับ แล้วก็ปุ่มกระโดดก็เป็นในส่วนของปุ่มลดเสียงตรงนี้ ดูนะครับ ยิง กระโดด อันเดิมก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมปกตินะครับ แต่ต้องบอกว่าณเดชเป็นคนมือเล็กนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับการใช้ปุ่มแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะ ปุ่มอยู่ด้านบนแต่นิ้วอยู่ตรงนี้ <laughs> ถ้าจะให้เหมาะจริงๆก็ต้องเป็น ปุ่มมาอยู่ตรงด้านข้างใช่ไหมครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่ามีให้ทดสอบใช้งานละกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้งานก็ลองหาทดสอบใช้งานดูได้นะครับ มันไม่ถนัดเนาะ มันต้องตรงนี้เนาะ อ่ะ มา <laughs> จริงๆเราตั้งเป็นปุ่มวิ่งก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูนะ มาแทนปุ่มวิ่งนะครับ ได้อยู่ เห็นไหม ปุ่มวิ่งก็ได้ อยู่ที่เราเลือกใช้งานนะครับ ว่าเราจะตั้งเป็นปุ่มแบบไหน มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันต่อเลยนะครับ Infinix Zero 8i นะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆเยอะแยะตามสไตล์ของทาง Infinix อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเลนส์วายเพิ่มเข้ามาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ทำให้เราสามารถใช้งานโหมดต่างๆ เรียกว่าเล่นกันไม่เบื่อเลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของณเดอยากให้ช่วยกันกดติดตามนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจให้ณเดด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ